อยากกินส้มตำวะ
ไป ใช่รถกูบอกวะ
เออรถมึงอะ
เอาไงดีวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราจะวิ่งไป ชีวิตเนี้ย กูเกิดมากูทำอะไรทุกอย่างกูจะตั้งใจ กูจะไม่พลาดส้มตำมื้อนี้แน่
เอาเอาเอาไปก็ไปไป
ลูกกุญแจรถเรานี่ว่า
เนี่ยพี่จับโจรได้พอดีเลย ก็จำได้ว่ารถพวกเองมันเคยจอดอยู่หน้าร้านเนี้ยมันขี่เข้าไปในด่านใครก็ไม่รู้ ชายตาไปเชื่อไหมพี่รู้เลยว่ามันเป็นโจรพี่ก็เลยล็อกมันทิ้งไว้ที่ด่านนั่นแหละแล้วพี่ก็มาคืนเองนะ
อย่างนี้เราก็ไม่ได้วิ่งแล้วดิ
มึงจะบ้าเหรอมึงจะวิ่งทำไมนี่เขารถมาให้มึงแล้วเนี่ยมึงจะวิ่งเพื่อ
เออเราจะวิ่งไปทำไมวะ
แต่พวกเองแต่งตัวกันเลยเนี่ย วิ่งไปเถอะ
โอ้โห วิ่งให้เหนื่อยวิ่งไปจะได้อะไรฮะ
ก็ได้กำลังไง เนี่ย
มึงเห็นกุญแจรถนี่ไหมเนี่ยแค่มึงเสียบกุญแจแล้วมึงก็บิดแป๊กเดียวแค่นั้นกดปุ่มสตาร์ทบิดพุ่มแค่นี้มึงก็สบายแล้วมึงจะไปวิ่งทำไม
เออว่ะกว่าจะแต่งชุดกว่าจะใส่กางเกงกว่าจะมัดเชือกรองเท้าเสียเวลาว่ะ
มึงอ้าง ที่พวกมึงพูดกันสองคนเมื่อกี้คือมึงอ้าง เลิกอ้าง แล้วชีวิตพวกมึงจะดีขึ้น เชื่อกู
หาว่ากูอ้าง ใส่รองเท้าแป๊บเดียวเนี่ยกูปวดตีนเลยเนี่ยเสียเวลาเวลาด้วยเวลาใส่เนี่ย
เฮ้ย มึงก็ใส่รองเท้าแตะวิ่งดิ
ใส่รองเท้าแตะวิ่ง มึงจบในร้อยมาได้ไงวะ ที่ไหนเขาสอนมึง
พี่ครับ นี่ไง ใครพี่จำนงไงเนี่ยเขาใส่รองเท้าแตะวิ่งประจำ
จำนง
จำนงไหนวะ
อะไรวะทรงไม่ค่อยเข้าท่าเลยดูทรงไม่น่าเชื่อถือด้วยเนี่ยน่าเอาไปเข้าร้านจำนำมากกว่าเนี่ยจำนงเนี้ย
ส่งอย่างนี้จะวิ่งในสักกิโลวะ
ไหนบอกมาดิวิ่งได้กี่โลทรงเนี้ยร้อยโล
รองเท้าแตะเนี่ยนะ
มึงดูนี่มันยี่ห้ออะไรวะจะวิ่งอะไรได้ขนาดนั้น
ใหม่ รองเท้าแตะ Ving
นี่รองเท้าแตะวิ่งร้อยโล
มันมีรองเท้าแตะใส่วิ่งตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ทำไมกูไม่เห็นรู้
รู้ไม่รู้ไม่สำคัญหรอกตอนเนี้ยนี่กุญแจมันอยู่ในมือกูแล้วสตาร์ทเครื่องขึ้นใส่เกียร์มึงก็ได้กินส้มตำแล้วแล้วกูถามมึงหน่อยเนี่ยมึงจะวิ่งไปเพื่ออะไร
นั่นน่ะดิ
เนี่ย มึงจะเสียพลังงานแค่กี่แคลอรี่วะ
ผมจะวิ่งไปทำไม วิ่งไปเพื่ออะไรฮะ
วิ่ง ตอนที่ยังวิ่งได้
ที่กูคานอยู่หรือไง
นี่กูวิ่งไม่ได้กันยังไงเนี่ยเนี่ย อุ้ยมึง speed ขายมันดูดิ
เนี่ยมองไม่ทันมองไม่ทัน นี่กูโดดโฉยนี่นี่นี่เป็นไง
ว่ากูจะวิ่งเมื่อไหร่กูก็วิ่งได้
ชิบหายตายแล้วมั้งนะโอ้กูเหยียบไม่มีโอกาสให้ได้ดิ้นเลยเหรอวะ เอาไงดีวะ หุ้ยตำรวจ
เราไม่รู้หรอกนะครับคุณผู้ชม ว่าเราจะวิ่งได้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เราไม่มีทางรู้เลยว่า ครั้งสุดท้ายที่เราจะทำเพื่อตัวเองได้นั้นเมื่อไหร่
กดปุ่มสตาร์ทบิดพุ่มแค่นี้มึงก็สบายแล้วมึงจะไปวิ่งทำไม
เลิกอ้าง แล้วชีวิตพวกมึงจะดีขึ้น เชื่อกู
เราต่างคิดว่าเราจะทำมันเมื่อเราพร้อม แต่วันนั้นมันก็ไม่เคยมาถึงสักที จน เราได้รู้ตัวอีกที เมื่อมันสายไป วิ่ง ตอนที่ยังวิ่งได้
วิ่ง ตอนที่ยังวิ่งได้
วีอิง เขาคิดค้นรองเท้าแตะที่ให้ทุกคนออกมาวิ่งได้โดยไม่มีข้ออ้าง วิ่งเมื่อไหร่ก็ได้ ใส่วิ่งได้เป็นร้อยกิโลหรือจะใส่เดินออกกำลังกายก็สบายตอบโจทย์ทุกกิจกรรม